ขายคอมพิวเตอร์มา ยี่สิบ ปี มีปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยมาก กลับไปแล้วทำไมเปิดไม่ติด เปิดไม่ติด ตอน test ที่ร้านก็เปิดติดปกติ ประกอบเสร็จลงโปรแกรมเสร็จอะไรเรียบร้อย กลับบ้านไป พี่คะ คอมหนูเปิดไม่ติด สมัยก่อนเนี่ยยุ่งยากมากเลย ไม่มีไลน์ไม่มีอะไร ถึงกับยกเครื่องคอมกลับมาให้ดูเลยว่าพี่ถึงบ้านแล้วเสียบไม่ติด ปัญหานี้เกิดจากอะไรคะ มา มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เมนบอร์ดเราเนี่ยมีพอร์ตการ์ดจอนะคะ แต่ลูกค้าก็ซื้อการ์ดจอแยกไป ตอนอยู่ร้านพี่คะทำไมเปิดติดปกติเลย เสียบพอร์ตผิด วี จี เอ card นะคะ อันนี้จอขึ้นภาพปกติปุ๊บจึง เยอะมากที่ไปเสียบตอนหลังเมนบอร์ด ซึ่งพอร์ตมันเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกัน ก็ไปเสียบตึ๊ก มันมีพอร์ตเหมือนกันเห็นไหมคะ เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกัน เนี่ยพอร์ตเสียบได้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน แต่ไม่ขึ้นภาพ พี่ก็บอกว่าลูกค้าถ่ายหลังเครื่องมาค่ะ ถ่ายทางไลน์นะคะ ถ่ายมาหลังเครื่องปุ๊บ จึงซึ่งสมัยก่อนยกเครื่องมาแต่เดี๋ยวนี้ถ่ายไลน์มาพี่บอกเลยครับน้องดูพอร์ตให้ตรงนะคะว่าเราซื้อ onboard หรือว่าเราซื้อ วี จี เอ เพิ่มเข้าไปเนี่ยก็ให้ดูเรา setting ที่ วี จี เอ card เวลาเราเซตที่ตรงไหนเราก็ต้องเสียบพอร์ตให้ตรงนะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราต้องสังเกตเลยว่าเราซื้อ onboard หรือว่าซื้อการ์ดจอแยกไป ถ้าเสียบถูกยังไงก็ขึ้นค่ะ